มีเรื่องใหญ่ที่จะคุยกันคืนนี้ เกี่ยวกับเรื่องของสตง ที่ถล่มมา
อือฮึ ครับ
แผ่นดินมันไหวที่ไหนมันไหวที่พม่า ห่างจากเมืองไทยประมาณเกือบพันกิโลเมตรประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตร และบริษัท ที่เข้ามาร่วมกิจการค้าร่วมกับ กลุ่มบริษัทคนไทย หรือว่า นอมินีของประเทศไทย บริษัท China Railway Number สิบเนี่ย มันจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาท ชื่อจริงๆของจีนมันคือจงเถียซื่อฉีหวี จงเถียซื่อหวีไหนลองพูดดิจงเถียซื่อหวีนี่คือชื่อที่เขารู้จักกัน แล้วมันมีคนจีนหนึ่งคนซึ่งเป็นหัวโจก เขาเป็นคนของรัฐบาลเพราะ บริษัทนี้เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจเป็นของรัฐบาล ส่วนในนายโสพลนายมนุมนัสเนี่ย ก็คือตัวปลอม คือตัวปลอม คือนอมินีไง
อือฮึ
นอมินีไง ที่มาสักสร้างตึกสตงสามสิบสามชั้นน่ะคนงานตายไปนับร้อยยังหาไม่เจอหาศพไม่เจอก็คือว่าสูญหาย มูลค่าตึกเนี่ย สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไชน่ากรุ๊ปมันร่วมกับอิตาเลียนไทยของไทยปฏิเสธความรับผิดชอบ เรามาดูเบื้องหลังหลายหลายคนก็ฟังจากข่าวอื่นไปแล้วผมเอานิดเดียว
ครับ
เบื้องหลังไอ้ไชน่า เรเวย์
เรลเวย์
Number สิบเนี่ย จดทะเบียนที่ซอยพุทธบูชาแยกสิบเอ็ดเขตทุ่งครุกรุงเทพ ประกวดราคาทุกครั้งโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์มีรัฐมนตรีไทยร่วม โกงกับบริษัทนี้
ฮะ
รัฐมนตรีไทยคือใคร คุณโน เดี๋ยวพรุ่งนี้
รัฐมนตรีไทยร่วมโกงด้วย
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปิดโปง พี่น้องที่ฟัง วันนี้ อย่าพลาดก็แล้วกัน พรุ่งนี้ผมจะเปิดโปงให้ฟัง บ้านเมืองมันเสียหายเพราะการบริหารราชการแผ่นดินที่
แค้นเลย
ที่อะไรเข้ามาเพื่อ เพื่อฉ้อโกง เพื่อเอาเปรียบประชาชน เพื่อเอาเปรียบประชาชนฉะนั้นแผ่นดินที่มันไหวเนี่ย ผมไปถามวิศวกรญี่ปุ่น เขาไม่ตกใจครับ ถามทำไมบุรวีไม่ตกใจ เขาบอกแผ่นดินมันไหวที่พม่า เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ แต่ตกใจอาคารถล่มได้ยังไง <coughs> อาคารถล่มได้ยังไงมันห่างกันเกือบพันกิโลเมตรประมาณสักเจ็ดร้อยกิโลเมตร แต่ที่คนไทยตกใจคืออะไรคุณนุสตงซื้อเก้าอี้ตัวละร่วมแสน ไม่มีใครตรวจ
ใช่
ก๊อกน้ำที่เราใช้กันตามบ้าน ตัวละ แปดพันสองร้อย กี่ร้อยตัว กี่พันตัว ฝักบัว มึงซื้อไปได้ยังไง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อฝักบัว โต๊ะกินข้าวไม้โอ๊กธรรมดาธรรมดาตัวละ เก้าหมื่น โซฟาตัวละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ไอ้พรมทอมือเนี่ย ที่มาปูเนี่ยผืนละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถามมึงซื้อกันได้ยังไง บ้านเมืองเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันอย่างนี้หรือ
เล
ถามว่า
ว ๆ ๆ
ใช่รัฐบาลจีนเขายอมไหม ผมพูดเมื่อวันก่อนนี้ การทุจริตแม้จะเกิดขึ้นในเมืองไทย หรือคนไทยที่มีการทุจริตแล้วรับเงินจากต่างชาติซึ่งวันก่อนผมพูดถึงอดีตผู้ว่าการท่องเที่ยว เอาเงินมาจากเมืองนอกแต่ก็ต้องมาติดคุกในเมืองไทยเห็นไหม อีกหลายคดี คนจีนมาทำงานในเมืองไทยในนามของบริษัทซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจรัฐบาลจีน แต่คุณใช้เงินบางก้อน เอาไปประเคนนัก นักการเมืองทั้งหลายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะ แล้วเวลานี้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ท่านสั่งให้ลากตัว ท่านสั่งให้ลากตัว ซี อี โอ ของจีน นะ ก็คือมิสเตอร์ชวนหลิงจาง เอาไว้ชวนหลิงจาง เข้าไปประเทศจีนแล้วรอขึ้นศาลในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า โทษ ก็คือประหารชีวิตชัวร์ ผมบอกว่าชัวร์กันแล้วกัน
อืม
เพราะอะไรครับ ผมมาเปิดกฎหมายจีนให้ดูเอาเอากันจะๆเลยฟังรายการนี้แล้ว
ครับ
นะ เอากันจะๆเลยรัฐบาลจีนปรับเกณฑ์ทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งมันเกี่ยวพันกับเงินตั้งแต่ระดับสามล้านหยวน สามล้านหยวนคูณห้าบาทก็เป็นประมาณแค่สิบห้าล้านบาท จะถูกลงโทษประหารชีวิต จากเดิมที่เคยระดับหนึ่งแสนหยวนก็คือแค่ห้าแสน
อืม
ห้าแสนโดนประหารชีวิตเดี๋ยวนี้เอาปรับขึ้นไปอีก อ่ะเป็นสิบห้าล้านถ้าต่ำกว่าสิบห้าล้านไม่โดนประหารชีวิตแต่งานเนี้ยมันยิ่งกว่าสิบห้าล้านซะอีก มันยิ่งกว่าสิบห้าล้านซะอีกครับ รัฐบาลจีนภายใต้การนำของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง รณรงค์กวาดล้างทุจริตขนาดใหญ่ โดยการประกาศจัดการกับกลุ่มคนโกงทุกระดับ
อืม
ไล่ตั้งแต่ระดับสูงผู้มีอิทธิพล หรือที่เรียกกันว่าระดับเสือ จนถึงระดับล่างที่เรียกว่าระดับแมลงวี นี่คือสีจิ้นผิง มีแถลงการจากศาลฎีกาประชาชน และสำนักงานอัยการของจีน บอกว่าอย่างนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย บอกว่าการเรียกสินบนหรือฉ้อโกง จำนวนเงินตั้งแต่สามล้านหยวน ตั้งแต่สามล้านหยวนขึ้นไปจะถือว่าเป็นการทุจริต ที่มีมูลค่าสูงเป็นพิเศษ ผู้กระทำผิด จะต้องได้รับโทษประหารชีวิต หากการกระทำเป็นเรื่องอื้อฉาว ซึ่งในประเทศไทยเรื่องอื้อฉาวมาก มันจะส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างรุนแรงรวมถึงสร้างความสูญเสียอย่างหนักต่อผลประโยชน์ของรัฐและประชาชน โทษประหารชีวิตยังคงเป็นทางเลือกสำหรับศาลต่างๆของจีน
อืม
ซึ่งควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์ โดยมีเป้าหมายเพื่อลงโทษการทุจริตด้วยโทษที่รุนแรงตามกฎหมาย ในขณะที่ในเผยเสียนติงผู้พิพากษาศาลฎีกาประชาชนบอกว่าเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมจะใช้ความเฉียบขาดในการตัดสินลงโทษประหารชีวิต สีจิ้นผิงเคยพูดนะคุณนุ
ครับ
บอกว่าวิธีการจะจำกัดกำกำจัดทุจริต
เทียบ
ก็ต้องทำให้เขาไม่หายใจ
ถูก
นึกออกไหม
นึกออก เป็นวิธีที่แบบว่าพูดง่าย
อ่า
ๆ คือมันเป็น best choice อะ วิธีที่ดีที่สุดอะฮะ ที่จะ จะกำ
เออ
กำจัดคนชั่วออกไปอะฮะ จุดจบของพวกชั่วอย่างเงี้ย มันต้องคือประหารชีวิตลูกเดียวอะฮะ ไม่ต้องลดหย่อนผ่อนโทษให้กับความเลวระดับนี้เลยอะครับ นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสีจิ้นผิงมา มาบริหารประเทศไทย ผมคิดว่านักการเมืองน่า กับข้าราชการระดับสูงน่าจะหายไปประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะฮะ
<laughs> แน่นอน ไม่เหลือแล้วครับ ตั้งแต่ระดับอบตอบจเทศบาลและระดับประเทศ เวลานี้ไปถามนี่ปปช คดีทุจริตแม่งโกงท่วมหัวนะไอ้มันมันมันกองท่วมหัวเลย แต่ดีอย่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันไม่ขาดอายุความไงถ้าเป็นสมัยก่อนขาดอายุความไปแล้วสมัยนี้ไม่ขาดอายุความ
อืม
คุณอยู่ที่ไหนก็จะลากคุณมาติดคุกก็แล้วกัน ฉะนั้นกรณีของ ซี อี โอ คนเนี้ยมิสเตอร์ชวนหลิงจางเนี่ย ยังไงก็ไม่พ้นคุก ยังไงก็ไม่พ้นคุก ฉะนั้นการกระทำผิดทุจริตกิจการรัฐจีนเนี่ยมีโทษ มีโทษครับ มีโทษ อาคารสตงมันร้าง หลายแห่งสตงพะเยาก่อสร้างเจ็ดสิบล้านบาทปล่อยให้มันร้างไป ปล่อยมันร้างไปสตง ของร้อยเอ็ด รัฐลงทุนห้าสิบแปดล้านก็ปล่อยให้ร้างไป
อื้อฮือ
จีนเนี่ยนะผมเล่าให้ฟัง ท่านจะได้มีความรู้ จีนเขาลงโทษประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อปีที่แล้วสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านเดาดูซิว่ากี่คนที่ถูกประหารชีวิต ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน
เฮ้ย ประหารห้าแสน
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน คนครับ ที่ถูกฉีดยาบ้างที่ถูกยิงเป้าบ้างเปรี้ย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 งท่านไม่เอาไว้สีจิ้นผิงไม่เอาไว้ นะฉะนั้น ไอ้ชวนหลิงจางเนี่ย ไม่มีทางที่จะได้ผุดได้เกิด ขึ้นศาลสัปดาห์หน้าเจอแน่เพราะหลักฐานไม่ต้องมาพึ่งของรัฐบาลไทยหรอกหลักฐานของจีนเนี่ยเขาเพียบ เขาเพียบสถานทูตจีนมีเพียบและ หน่วยราชการลับของจีนเขามีเพียบแจกเงินให้รัฐมนตรีคนไหนแจกเงินที่เจ้าหน้าที่คนไหนเขามีหมด นะเขาหาเตรียมไว้ล่วงหน้านานแล้ว นะมีหมดครับ ฉะนั้น ที่มันพังลงมาเนี่ยไอ้ตึกเนี้ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคุณนุ มันพังมาแล้วหลายประเทศ
ครับ ใช่บริษัท
ไอ้ China Railway number number ten เนี่ยหลายประเทศ
นี้
นะไอ้ไอ้จงเถียซื่อฉุยเนี่ยไอ้จงเถียซื่อไอ้จงเถียซื่อหวี นี่คือชื่อเต็มของไอ้ China Railway คือผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง มันไปดำเนินการในต่างประเทศ มีโครงการที่พังถล่มแบบนี้ ระหว่างการก่อสร้าง อย่างเช่น สะพานซีกิริซึ่งกำลังก่อสร้างในเคนยาพังถล่มมาตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
อื้อฮือ
ยังยังสร้างไม่เสร็จอีกเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พูดถึงมากก็คือ หลังคาคอนกรีตสถานีรถไฟที่เซอร์เบียถล่มให้คนตายในสิบหกคน แล้วของไทยอนาคตยังไม่รู้ หลายสะพานที่มันสร้างหลายโครงการที่มันสร้าง อาจจะเกิดสากโศกนาฏกรรมในวันข้างหน้าเราไม่รู้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเซอร์เบียบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ คนเซอร์เบียประท้วง ครั้งล่าสุดมีการประท้วงประท้วงเกิดขึ้น เมื่อกลางเดือนก่อนนี้ มีพี่น้องประชาชนชาวเซอร์เบียไม่พอใจรัฐบาล และมองว่าเป็นต้นเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจากการทุจริต คอร์รัปชันปล่อยปละละเลยไม่ให้ความสำคัญกับมาตรการด้านความปลอดภัยเห็นไหมล่ะครับ ฉะนั้นปัญหาความผิดพลาดอันเนี้ย มันเกิดขึ้นหลายครั้งในประเทศ ส่งผลให้ ซี อาร์ อี ซี ซี อาร์ อี ซี ก็คือไอ้บริษัท จงเถียชื่อหวีเนี่ยก็คือ China Railway China Railway Number three จนถึงมา Number ten ไอ้กรณีอย่างเนี้ย มันเป็นการเกิดขึ้นในสกอตแลนด์ก็มีนะเมื่อ สองพันสิบหก นะก็มีการโต้เถียงกันโดยรัฐบาลสกอตแลนด์และถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่ยอมตรวจสอบประวัติของไอ้บริษัทพวกนี้ที่มารับสัมปทานไม่ตรวจสอบให้รอบคอบ เพราะมีฝ่ายตรงข้ามไปขุดคุยครับคุณนุ ไปขุดคุยเจอว่าบริษัทแม่ของ Railway China Railway Number three เนี่ย Engineering Group ที่รัฐไปลงนามเนี่ยเคยมีประวัติจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่เพื่อคว้างานของรัฐจนทำให้ถูกกองทุนน้ำมันของนอร์เวย์ ขึ้นบัญชีดำไปแล้ว ของไทย รัฐบาลปักกิ่งรู้หมดว่าจ่ายให้รัฐมนตรีคนไหน ยังไงคุณนุชยังไงพรุ่งนี้ผมต้องพูดให้ได้ นะ เข้ามาฟังกันให้ถล่มทลาย นี่คือความจริงที่รายการนี้มอบให้กับท่าน มอบให้กับท่าน มันใช้ตัวแสดงทั้งนั้น มันมีผลประโยชน์ถึงกันทั้งนั้น นายใหญ่รอด นายกรอดพวกเราก็รอด ฟังแล้วมันเจ็บช้ำหัวใจไหม พี่น้องทั้งหลายตอบผมหน่อยสิ มันเจ็บช้ำหัวใจไหมนายใหญ่รอดนายหญิงรอดพวกเราก็รอดรอดสิ รอด ห้าแห่งแห่งละห้าพันล้านบาท สองหมื่นห้าพันแห่งไอ้สองหมื่นห้าพันล้านเนี่ยอยู่กระเป๋าใครอยู่ตรงไหนเก็บมาแล้วหรือไม่เก็บอะไรยังไงผมไม่รู้ แต่มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองทั้งนั้นและเป็นเรื่องของผิดจรรยาบรรณทางศาสนาทุกศาสนาครับคุณ
ย้อนกลับไปบริษัทไชน่าเรลเวย์นี้ไปที่ไหน ยัดใต้โต๊ะนักการเมืองที่นั่นไปที่ไหนถล่มที่นั่นไปที่ไหนวอดวายชิบหายที่นั่นบริษัทนี้ก็สมควรแล้วฮะที่ ซี อี โอ ของบริษัทชวนหลิงจางจะถูกสีจิ้นผิง ลากตัวขึ้นศาลเงาหัวจะไม่มีแต่ว่าผู้ว่าสตงของเราก็เงาหัวไม่มีหายไปตั้งแต่เกิดเรื่องแปดวันเก้าวันยังไม่ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสตงอันนี้อยากให้มีสีจิ้นผิงเมืองไทยนะครับจะได้ลากตัว เอ่อคนจากสตงออกมาพูดบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณปล่อยให้บ้านคุณเนี่ยวอดวายขนาดนี้รวมไปถึงสตงในจังหวัดต่างๆที่สร้างงานกันไม่เสร็จและทิ้งเป็นภาระภาษีของประชาชน
ครับ ใช่ครับ
เอาพี่สรุปตอนท้ายเลยครับพี่เวลาจะจบแล้วครับ
คือบอกอย่างนี้ที่ผมเล่าเมื่อกี้ที่เซอร์เบียก็ดีที่ที่สกอตแลนด์ก็ดีหรือที่ไหนแห่งเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเวลานี้ไม่เหลือซากแล้วครับ ถูกยิงเป้าไปหมดแล้ว สุดท้าย ก็คือเป็น ซี อี โอ ซึ่งเป็นคนจีนคนเดียวนะ ที่มาดูแลที่นี่แล้วเอานอมินีมาโอ้โหมันไม่รู้กี่สิบบริษัทร่วมค้ากิจการร่วมค้าจับตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นะเสร็จแล้วไอ้รัฐมนตรีคนนี้ เป็นคนเปิดเผยราคากลาง เป็นคนเปิดเผยราคากลางของทุกหน่วยงาน มาลงกับรัฐมนตรีคนนี้ นะ ทุกหน่วยงานเมื่อเขารู้ราคากลางแล้ว เขาก็สามารถประมูลได้ ในขณะที่บริษัทอื่นไม่มีรู้เป็นของคนไทย อันนี้คือการโกงอย่างหนึ่ง เมื่อมันรู้ราคากลางมันก็ได้ชนะการประมูลหมด นะมันเอาถูกกว่านะราคาถูกแล้วมันก็เอาเหล็กเส้นที่ไม่มีคุณภาพก็คือเหล็กปลอม เราจะอยู่กันยังไงอย่างนี้ถ้ารัฐบาลเป็นอย่างนี้ถามสิเราจะอยู่กันยังไงในบ้านนี้เมืองนี้ ถ้าไม่มีคนเด็ดขาดมาปราบสรุปแล้ววันนี้ ให้กำลังใจพี่น้องทั้งหลายที่ใส่เสื้อขาวอย่างผม ออกมาครับ เพื่อแสดงพลังให้เขาเห็น ว่าประชาชน ไม่ปลื้มคุณแล้วในการคุณเปิดคาสิโน เพราะผลประโยชน์อันใหญ่หลวงและเป็นการฟอกเงินทุจริตทุกวันนี้เงินทุจริต นะกลุ่มข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กลุ่มนักการเมืองมันรวยกันจนสะดือบวม แต่ประชาชนนี่ยากจนแสนเข็ญจนติดดิน ไม่มีจะกินไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อในขณะที่คุณทุจริตกันจนร่ำรวยแล้วยังจะเอาไอ้ไอ้ entertainment complex เอาไอ้บ่อนคาสิโนเข้ามาอีกก็มีการฟอกเงินแล้ววันนั้นมันจะเหมือนประเทศกัมพูชา ที่ สหภาพยุโรปคว่ำบาตร รัฐบาลกัมพูชากัมพูชาส่งสินค้าไปยุโรปไม่ได้เลยนะครับเขาไม่รับเลยนั่นคือการคว่ำบาตรแล้ววันหนึ่งไทยจะถูกคว่ำบาตร ผลิตภัณฑ์สินค้าของไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สินค้าเกษตร จะทำให้บ้านเมืองถึงก็ย่อยยับอับจนพี่น้องเกษตรฟังผมไว้วันนั้นกำลังจะมาถึงถ้าวันพรุ่งนี้พระราชบัญญัติ Entertainment ผ่าน แล้ว เข้าไป ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการจนถึงวาระสุดท้ายสองสามแล้วขึ้นไปวุฒิสมาชิก ถ้าดำเนินการกัน อย่างชนิดที่เรียกว่า กอดกันกลมเลยเพื่อผลประโยชน์ ตามดูกันบ้านเมืองนี้จะเป็นยังไงนึกวาดภาพหลับตานึกวาดภาพจะรู้ว่าความชิบหายกำลังมาเยือน นี่ผมพูดความจริง เป็นความจริงหรือเปล่ามันฟอกเงินฟอกยังไงผมเคยเล่าให้ฟัง นะมีเวลาจะเล่าให้อีกนี่เวลาคุณรู้ว่าหมดแล้ว นะถ้าต่อจะเล่าให้อีกเล่าให้ฟังอีกเอาวันพรุ่งนี้ดีกว่าเปิดตัว นักการเมือง นักการเมืองที่เข้าไปงาบในสตง ที่ทำให้ตึกถล่มครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่บุญวียมจินดานะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ